สนับสนุนรายการโดย เจ ดับเบิลยู Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน เจ ดับเบิลยู Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราชทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่ เบลดิล่า ชั้น สาม สีลมคอมเพล็กซ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง ทรี ดี Pet ผลิตจากสมุนไพรไทย ดีต่อคน ดีต่อสัตว์ และดีต่อสิ่งแวดล้อม สวัสดีคะ
สวัสดีครับ ต้อน่รับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Guide ครับผม ผมปลาคุณาคมพลพานิชครับ
ค่ะ ดิฉันชินพิมพ์ชินภัคพัชชนค่ะ
ครับ พบกับเราสองคนนะฮะ เป็นประจำ เป็นประจำมากๆ นี่คือปีใหม่แล้วนะครับ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมนะครับ
โอ้
บ่ายสามโมงทางช่อง True Smart เอส เอ็ม อี ครับ
พูดถึงปีใหม่นี่ต้องบอกว่าเราก็ทำรายการนี้มานานมาก
อืม <laughs> เดี๋ยวสระอานี่
นานจริงๆนะ
เอออ่ะ
นานจนไม่น่าเชื่อว่า
ฮะ
โอ้โห ชีวิตเราจะผ่านพ้นเรื่องราวของการรู้จักธุรกิจต่างๆผู้คน
ครับผม
ไลฟ์สไตล์ สินค้าบริการใหม่ๆ
อืม
จนมาถึงยุคที่เจอสถานการณ์แบบนี้อืม
ครับผม กลับมาอีกแล้ว
มันย้อนกลับมาอีกแล้วค่ะ
เหมือนเป็นเดจาวู ยังไงไม่รู้นะ
เดจาวูที่สุด
เออ
นะ ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เรากำลังพีคสุดๆจริงๆกับการรู้จักโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็น
อืม
เป็นโรคที่ทำให้โลกทั้งใบเปลี่ยน เรียกว่าเหตุการณ์ภายในปีที่ผ่านมานี่รุนแรงที่สุดจริงๆ
อ่า ครับผม แล้วก็ยังยืดมาถึงปีนี้ด้วย
อืม ยืดมาจนถึงปีนี้ มีความรู้สึก
อืม
มีความรู้สึกเบาๆว่ามันเดจาวูยังไงไม่รู้
โอ้โหระลอกใหม่ไง
อ่า ระลอกนี้
ระลอกใหม่ระลอกนี้อืม
อ่ะก็ขอให้ระลอกนี้ผ่านไปเร็วๆ อย่าอยู่กับเรานานๆว่าอ่ะ
ครับ ครับ
วันนี้พี่ปลามีอะไรมาคะ
วันนี้นะฮะ ซึ่งในช่วงต้นปีแบบนี้ก็บอกแล้วว่าอากาศนี่ก็ยังมีความเย็นๆ แบบ
อากาศเย็น
สบายๆอยู่ แต่ว่ามันก็มากับพร้อมกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
โอ้โห ทุกอย่างมาพร้อมกัน
ถูกต้องนี่น่ากลัวมาก หน้ากากนี่แต่จริงแล้วก็ดีเหมือนกันนะ หน้ากากใส่ทีเดียวเนี่ยป้องกันได้หลาย อย่าง
two in one นะจ๊ะกรุณาอ่านด้วยว่าป้องกันไวรัสและป้องกัน
ถูกต้อง ครับผม
พี เอ็ม ได้พร้อมๆกันหรือเปล่าอืม
ครับผม เพราะฉะนั้นเรามีกาดที่สูงป้องกันในไวรัสแล้ว เราก็ต้องระวังในเรื่องของปอดของเราด้วยอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าพี
อ่า
เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังมาอยู่
อื
เวลาที่เราเข้าบ้านในพี่ชิน
ม
เรามีวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงรู้ไหม
อ่ะยังไงบ้าง
ปัจจุบันเรามีนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ซึ่งเขาคิดค้นจากทีมนักวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ ว้าว ของบ้านเราด้วย
ถูกต้องครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสเปรย์ที่ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างดีทีเดียวครับผม
อ๋อเรียกว่า
เขาเรียกว่า
ฉีดปุ๊บ ฝุ่นหาย
ถูกต้องเขาเป็นสเปรย์ที่ฉีดออกไปแล้วเนี่ยโมเลกุลของมันจะจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ตกลงพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปก็จะปลอดภัยอ่าก็
อ่า ด้านบนก็จะโอเค เข้ามาในบ้านเกิดสมมุติเปิดประตูบ้านทิ้งไว้
ครับ
แล้วฝุ่นเข้าพัดเพแบบเข้ามาในบ้านเราปุ๊บเราฉีดเลย
อันนี้จะฉีดเลยใช่ไหม
อย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่ะถูกต้อง
มันจะดักจับ แล้วก็เอาพวกฝุ่นที่เป็นพวกโมเลกุลไม่ดีทั้งหลายแหล่ พี เอ็ม สองจุดห้าตกลงไปที่พื้น
ตกลงพื้นมั่นใจได้เลยครับเพราะว่ามันจะลดฝุ่นได้ทันทีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่ทำให้ฝุ่นเนี่ยฟุ้งกลับมาได้ถึง
อ๋อ
เจ็ด ชั่วโมง
อืมก็เรียกว่าสามารถดูแลบริเวณพื้นที่ที่ปิดโดยเฉพาะอาคารที่พักอาศัยสำนักงานออฟฟิศเนี่ยให้ปลอดภัย
อืม ครับผม อืม
ถ้าเราออกนอกบ้านปุ๊บเราก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ครับ
ป้องกันโควิด
อืม
อยู่ในบ้าน
เรามีไฟฝุ่นอ่าฉีดปุ๊บปุ๊บมั่นใจได้เลยว่าเราจะปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะนอกจากนั้นเขาบอกว่าสารที่อยู่นี้นะฮะเป็นส่วนประกอบหลักที่ทำมาจากธรรมชาติด้วยปราศจากแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ทำให้ระคายเคืองด้วยเวลาที่เราสัมผัส
อ่า อ่า อุ๊ยตาย จุดนี้ดีมาก เขาบอกว่าลดปริมาณฝุ่นได้ทันทีเมื่อฉีดพ่นสูงสุดถึง
อ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่ะก็ใช่สิฮะ
เรียกว่าไม่ฟุ้งนะคะ แล้วก็หอมสดชื่นด้วย ลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้
ครับผม
อ่าปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้สำคัญมากๆนะคะต้องมี
ครับผม ครับผม
ทุกบ้านต้องมี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่ด้านล่างครับ
ค่ะ นี่
อืม
ต้องสนใจแล้วล่ะดิฉันว่าต้องมีบ้านหนึ่งอย่างน้อยต้องมีหนึ่งขวด
ใช่ ขั้นตอนในการใช้งานนะเขาบอกว่าฉีดพ่น
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อพื้นที่ สี่ ตารางเมตรในบริเวณที่พื้นที่ปิดคือ indoor หรือว่าในบ้านของเราหรือในห้องต่างๆหรือในรถด้วยไม่เป็นภัยต่อแอร์หรืออะไรในรถเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถฉีดได้เลยครับผม
อืม อืม อืมอ่านะคะ ก็ต้องมีไว้และล่ะ เดี๋ยวเราลองฉีดให้ที่ เจ ดับเบิลยู Urban Home Office กันไหม
อ่ะถูกต้องเราต้องฉีดนะฮะอ่าเอ้ยมันกระเด็นมาโดนแขนฉันแต่ว่าไม่รู้สึกระคายเคืองเลยดีงามมาก
อ่า ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
โปรโมชั่นสำหรับรายการ Smart Guide ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ฟรีค่าส่งทั่วประเทศไทยครับสามารถคละกลิ่นและขนาดได้หากสั่งทั้งขนาดใหญ่และเล็กตัวแถมจะเป็นขนาดเล็กครับข้อกำหนดของโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้สั่งผ่าน ไลน์ Official at ไฟฝุ่นมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับให้ลูกค้าแจ้งว่ามาจากรายการ Smart Guide ทางช่อง True สี่สิบเก้า โปรโมชั่นนี้เฉพาะภายในวันที่ออกอากาศวันเดียวครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากันค่ะ เพราะว่าเรามีเหตุการณ์เดจาวูมาฝากกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เจ ดับเบิลยู Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน เจ ดับเบิลยู Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราชทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่ เบลดิล่า ชั้น สาม สีลมคอมเพล็กซ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง ทรี ดี Pet ผลิตจากสมุนไพรไทย ดีต่อคน ดีต่อสัตว์ และดีต่อสิ่งแวดล้อม
พูดถึงเดจาวู
<laughs> ต้องต้องแบบมีท่าด้วยนะ
เดจาวูดูเหมือนเหมือน
ได้จะ อ่ะ
มันเป็นมนต์มืดอะไรสักอย่าง ต้องบอกว่าเดจาวูแปลว่า
แปลว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเหมือนมันกลับเข้ามาอีกแล้วกลับเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วเหมือนสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนเนี่ยกลับมาเห็นเป็นจริงอีกแล้ว
อ่า อ่าโดยส่วนใหญ่คนมักจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
เราว่าเราเคยเคยเห็น
เคยเห็น เคยมี
เคยเกิดขึ้น
อืม
หน้าตาแบบนี้เลย
ฮะ
นะเราก็เลยรู้สึกจริงๆว่าเดจาวูจ้ะเพราะว่าปีที่แล้วของเราเราก็เจอสถานการณ์เนี้ยโควิดกลับมานะกลับมาอีกแล้ว
ครับ ครับผม
เหมือนเดิม
ครับ
มียอดผู้คนที่ติดมากขึ้น
นี่มากขึ้นรุนแรงมากขึ้นกว้างมากขึ้นขยายวงกว้าง
ล็อกดาวน์ ยกกาดมากขึ้น
อืม
เอ่อ เริ่มมีกฎกติกาในการเปิดปิดร้านอาหารบริการบางอย่างมากขึ้นแต่ก็ต้องพูดว่าไม่ได้เข้มข้นขึ้นเข้าเท่ากับช่วงนั้น
ครับ ครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเพราะฉะนั้นเรารู้วิธีในการป้องกัน
อ่า
รักษาโรคนี้ได้ดียิ่งขึ้นฮะ
อ่าแล้วก็ไม่ panic กับโรคแต่ panic ว่ามันมาอีกแล้วอ่า
ถูกต้องอ่า
นะคะเพราะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเดจาวูจริงๆ
ครับ
เราก็เลยกลับไปย้อนดูค่ะว่าช่วงนั้นเนี่ยเรามีสินค้าหรือบริการอะไรในช่วงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นบ้างอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูภาพกันก่อนดิฉันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำได้สนุกเป็นของตกแต่งบ้านได้สร้างเสริมทั้งเวลาประสบการณ์แล้วก็อาจจะเป็นรายได้พิเศษกันค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมจะเรียกว่าสวนขวดจิ๋วก็ได้
อืม อ่ากิจกรรมฆ่าเวลานั่นเอง
อ่า อ่านะคะหรือว่า
อืม
terrarium นะคะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเดี๋ยววันนี้คุณคุณอาคมจะเป็นคนลงมือจัดสวนให้กับเราดูนะอ่ะ
ครับผมอ่าเริ่มต้นยังไงคุณชี
เริ่มต้นเขาบอก step ที่หนึ่งนะคะเราจะต้องใช้หินค่ะอ่านั่นคือหินนะคะ
อ่ะ อ่าขอโทษ ครับ
รองพื้นบางๆด้วยชั้นหินจ้ะ นี่เขามีอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้เราเลยนะ
ฮะ
นี่ในหนึ่งเซตเนี่ยมีอุปกรณ์มาครบอ่ะหินนะคะรองพื้นเรียบร้อยแล้วชั้นที่สองค่ะเทน้ำใส่สแฟกนัมมอสบีบให้เปียกโดยทั่วกันบิดให้หมาดแล้วก็วางบนชั้นหิน
ชั้นหิน ชั้นต่อไป อ่ะ
กดให้แน่นติดชั้นหินเลยนะเธอ
อ่าฮะ กดให้แน่นเอานิ้วกดเนี่ยนะ
ใช่ step ที่สามแล้วรวดเร็วมาก step นี้คือถ่านปิดบนสแฟกนัมมอส
ให้ ให้มิดเลยนะ
ใช่ชั้นที่สี่ค่ะดินอัดเม็ดอ่าเห็นดินอัดเม็ดยังอืมแล้วก็พรมน้ำให้ทั่วชั้นดินนะคะโดยที่ให้เขาให้ปีเกอร์เธอมานะ
ดินอัดเม็ดอันนี้นะ ก็เทมันลงไป ทั่วยัง
อืมทั่วแล้ว step สุดท้ายเอาหญ้ามอสนะคะเป็นแผ่นๆอ่าจัดลงบนดินกดเบาๆ
ว่ามา อะไร อ่ะยามอส กดแรงไม่ได้
ให้ ไม่ไม่แรงให้ให้มอสเนี่ยสัมผัสพื้นดิน
ต้องทำเสียงเหมือนแบบ
ให้เข้าใจถึงความเบาๆมีการจัดวางพุ่มมอสเห็นพุ่มมอสไหมพุ่มมอส
<laughs> ละออดละเอียดอ่อนนะ การ
อ่าอันนั้นหญ้ามอสแล้วก็พุ่มมอสเนี่ยให้วางไว้ด้านหลัง
อ่ะด้านหลังเหรอ
อ่าสามารถจัดตุ๊กตาจิ๋วต่างๆไว้บนนั้นได้ ขั้นตอนนี้ปุ๊บเธอก็เอาปี๊บเกอร์หยดน้ำให้ถึงระยะชั้นหินให้เต็ม
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่าแล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืน
อ๋อ
หลังจากที่เราเปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืนนะเราก็ปิดฝาได้
อืม ฮะ
แล้วก็ทิ้งไว้ในบ้าน
ครับ
ก็กลายเป็นสวนน่ารักน่ารักวางไว้ตามมุมต่างๆได้
อื ม
อย่าโดนแดดตรงๆนะคะแล้วก็เหมาะมากที่จะอยู่ในสวนที่ถ่ายเทอากาศได้สะดวกไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะส่วนโหลที่ปิดฝานั้นควรรดน้ำครั้งเดียว
ครับ อืม ครับ อืม
จะอยู่ได้โดยไม่ต้องรดน้ำอีกกี่เดือนให้ทาย
สามเดือน
โอ้เก่งมาก
อ่า
สองถึงสาม เดือนนะคะสามารถรดน้ำเพิ่มเมื่อน้ำในชั้นหินแห้งแล้ว
ครับ โอเค
มอสที่เหลือก็สามารถผึ่งให้แห้งนะคะแล้วก็เก็บเอาไว้เติมได้นี่จำได้ไหมเธอ
จำได้สิเทอราเรียมเวลาเราว่างเนี่ยเราก็จัดสวนไปในขวดค่อยๆหยิบนู่นหยิบนี่ใส่ลงไปหยอดนั่นนิดนี่หน่อยปลูกต้นไม้ไปก็ถือได้ว่าเป็นงานศิลปะของเราที่สามารถทำได้เองในบ้านฮะ
อ่ะ อืมนะ อ่า อ่าสร้างสติสมาธินะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมพิเศษในบ้านโดยเฉพาะช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายบริษัทเนี่ย
ครับ อืม
work from home นอกจาก
ครับ
work from home แล้วเดี๋ยวนี้ลูกๆเขาไม่ได้ไปเรียนหนังสือกันนะจ๊ะโรงเรียนทั่วประเทศไทยปิด
เขาก็ learn from home เหมือนกัน <laughs> เรียนที่บ้าน
ใช่นะคะก็จะ เรียนออนไลน์กันนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษจริงๆที่เหมาะสำหรับคุณแม่และเด็กๆที่จะได้ทำอะไรร่วมกัน
ครับผม ครับ อืม
นะกลายเป็นของตกแต่งบ้านได้เก็บไว้จัดไว้ก่อนวันนี้จัดไว้เลยยี่สิบชุดเดี๋ยวปีใหม่ปีหน้าเอาไปมอบเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ที่จะถึงอะไรก็ได้
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆแล้วก็ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจด้วยอ่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคราวที่แล้วเนี่ยเดจาวูกันไปก็ให้ดูแล้วว่าเราจัดขวดเป็นยังไงนี่รอบนี้ถ้าให้จัดอีกเธอว่าเราจัดเก่งขึ้นไหม
อ่าถูกต้องครับผมอ่ะ โอ้ยแน่นอน
นะ
มีเวลาว่างตอนนั้นนะว่างก็จัดไปเติมนู่นนี่หน่อยอะไรไม่สวยเริ่มใหม่ทำใหม่ก็มันก็ดีขึ้นแล้วก็มีประสบการณ์ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการทำสวนเนี่ยมากยิ่งขึ้นอืม
อ่า มากขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าทำขวดเดียวแล้วจบนะสามารถค่อยๆพัฒนาฝีมือพัฒนาไซส์จากขวดเล็กๆค่อยๆใหญ่ขึ้นจริงๆฉันบอกนี่สามารถจัดได้กันเป็นตู้ปลานะ
ครับ ใหญ่ขึ้นอ่ะ ถูกต้องนี่ฉันเคยเห็นเขาขายกันนะเป็นโหลใหญ่มากแล้วคือมันสวยมากมีความสูงมีตันมีทำ
อ่า อ่า
อ่าระดับขั้นต่างๆเนี่ยสวยงามมากๆอืม
แล้วราคาแพงมาก
ครับ
ราคาแพงนี่ไม่ใช่อุปกรณ์แพงนะฝีมือคนจัดนี่แหละที่เขาซื้อกันเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างศิลปะอย่างหนึ่งหรือว่าฝีมืออย่างหนึ่งให้กับเด็กๆก็ได้อะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นำมาฝากกันค่ะมีทั้ง
ถูกต้อง ฮะ ครับ อืม
Facebook นะคะมีทั้ง Shopee นะก็เข้าไปได้เลย
ครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะ Terrarium
เทราเรียมกิจกรรมดีๆที่ช่วยให้เวลาว่างของเราที่เราจะต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็สนุกมากขึ้นค่ะ
ครับผม อืม
สนับสนุนรายการโดย เจ ดับเบิลยู Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน เจ ดับเบิลยู Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราชทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่เบลดิล่าชั้น สาม สีลมคอมเพล็กซ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง ทรี ดี Pet ผลิตจากสมุนไพรไทย ดีต่อคน ดีต่อสัตว์ และดีต่อสิ่งแวดล้อม
อ่ามาถึงเดจาวูอย่างที่สอง
ค่ะ
จำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีอะไรทำเราก็ต้องสั่งอาหารเครื่องดื่มมารับประทานที่บ้านและตอนนั้นถูกใจมากกับผลิตภัณฑ์ส้มยูสุจากประเทศญี่ปุ่น
อุ้ย โอ้โหต้องบอกว่า
อ่า
ยูสุนี่ของโปรดฉันมากฉันชอบอะไรที่แบบพอเอายูสุมาล่อปุ๊บฉันเอาทันทีนะ
ครับผม อืม อ่ะเธอชอบใช่ไหมกลิ่นหอมยั่วยวนของยูสุและที่นี่เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไปที่ห้างไหนนะเราก็จะเจอผลิตภัณฑ์นี้นะครับยูสุ House by Honey Moni ครับผม
อ่ะชอบมาก อืม อ่าไปดูภาพเดจาวูของเรากันก่อนค่ะ
อืม
วันนี้นะมีผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่ามีทั้งแบบ
อืม ฮะ
สำเร็จรูปแล้วสามารถดื่มได้เลยหรือว่ามาชงดื่มเองสามารถมา
ครับ
mix เป็นเครื่องดื่มที่เราชอบก็ได้นะคะอ่ะเริ่ม
อืมมีหลาย choice ว่างั้น
เริ่มต้นจากเอาที่ทานได้เลยดีกว่าอันนี้
อืม ครับ
นี่
อ่ะขนมเหรอ
อันนี้เป็นเยลลี่ยูสุ
อ
อ่านะยูสุเป็นส้มญี่ปุ่นที่ออกรสเปรี้ยวหวาน
ื ม packaging น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Honey Yuzu นะคะ Aromatic Fresh น้ำรสส้มยูสุนะผสมน้ำผึ้งแล้วก็เปลือกส้มยูสุจาก Honey Moni นี่ก็เป็นแบบสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน
ครับ พร้อมรับประทานสำเร็จรูปเปิดคลิก โอ้ดูเยลลี่สิคุณ
อู้
ดึงดังดึงดัง นี่เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าของเราได้ด้วยนะจะบอกไว้ก่อน
อ่าเพิ่มคอลลาเจนได้ด้วย
หอมยูสุมากคือแบบเหมือนมีส่วนผสมของเปลือกส้มลงไปนั้นด้วย
โอ้
อร่อยจริงๆหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงนะอืม
อืม
ไหนชิมบ้าง
สดชื่น อืม
เออดีเนาะ
เป็นไง อืม
อืมมั่นใจเลยว่าเป็นน้ำผึ้งแท้นะไม่ใช่น้ำตาล
ใครที่แบบชอบคุณภาพมากขึ้นแนะนำแบบนี้อ่าเขาเป็นแบบ
ครับ อืม
cold press นะคะ
อ่าก็เป็นแบบสกัดเย็นเนาะเป็นแบบเหมือนคั้นสดเนาะ
อ่ะ อ่าขออนุญาตนะคะ อ่า
อ่า
ไหนลองชิมอันนี้สิโอ้โหอันนี้แบบกลิ่น
อาเธอหยิบของเธอเอง อืม
แบบกระแทกเลย
คือมันสดจริงๆอืมรู้สึกได้ถึงความสดของส้มยูสุจริงๆอืม
อืม
ซึ่งจะแตกต่างกับอันนี้ซึ่งอันนี้คือเป็นสำเร็จรูปนะพร้อมดื่มแต่อันเนี้ยจะแบบ
อ่าอันนี้ก็ อันนี้พร้อมดื่มอันนี้คือแบบมาสด
อืม แบบสดอืม
อืมนะคะ อืม มีอีกแบบหนึ่งอีกสำหรับคนที่ชอบแบบ mix เครื่องดื่มเองอาจจะไปใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นนี่วันนี้ฉันมีแบบ
อะไร อ๋อ
ดี ไอ วาย set นะคะประกอบไปด้วยหนึ่ง นี่อันนี้เป็นน้ำส้มยูสุ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ส่วนนี้เป็นแบบน้ำเชื่อมไซรัป
นิดนึงไซรัปเพิ่มรสชาติความหวานนิดนึง
นะคะ ใช่ ก็ผสมได้หลายแบบ อ่า อันนี้เขาให้ใส่ ยี่สิบห้า แต่จริงๆก็ตามความชอบ
อ่ะ
แต่เราลองตามสูตรที่เขาให้มาก่อนนะคะ
นะ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมนี่นะคะ
หรือถ้าใครไม่อยากใส่น้ำเชื่อมจะเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งก็แล้วแต่
ก็โซดา
อันนี้เธอเพิ่มโซดาเพิ่มความซ่าโอ้ยมันเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมนะ
นะคะ เกลือนิดนึงอ่า
อ่ะ
เอ
อืม
ชิมเลย ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างฝีมือดิฉันกับ
อืม
เป็นไง
อืมซาบซ่านอ่ะ
อืม สดชื่นไหม
สดชื่นมาก
ของทานเล่นก็มี เป็นขนมเปลือกส้มยูสุอบแห้ง
ก็เคี้ยวเล่นจะดื่มเครื่องดื่มแล้วก็เคี้ยวเล่นไปได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความหอมของส้มยูสุ
อืม นะ เอาไว้ทานเล่นๆก็ได้ ลงตัวมากๆอ้าวแนะนำ
ลงตัวมากอ่ะถ้า อ่ะ
นะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ แบบนี้ก็เข้าไปได้ที่ Yuzu House by Honey Money ค่ะ ขึ้นให้คุณผู้ชมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าใครแบบไปชงดื่มจัดจัดจานสวยงามก็ แฮชแท็กส่งมาให้เราดูบ้างนะคะ กับ Smart Guide ที วี ค่ะ เห็นความอร่อยในเดจาวูของเราไหม
ถูกต้องมีการชงน้ำมะนาวน้ำส้มอ่ามีเชคมีอะไรกันอ่าครับผม
อ่า มีเครื่องดื่มเครื่องดื่มนะอ่ะต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่ง
อืม
อ่านะก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้มีการพัฒนา
ครับผม
รวมถึงวันนี้เขาได้ส่งสิ่งที่เขาพัฒนาแล้วนะ อยากจะมาอัปเดตกับคุณผู้ชม แล้วก็เราสองคนกันด้วยว่ามีอะไรบ้าง
ถูกต้อง ครับผมเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมได้ลองลิ้มชิมรสกันไอ้อย่างแรกที่วางเนี่ยน่ารับประทานมากๆเห็นแล้วก็แบบ
อ่า
โอ้ยชีสเค้กส้มยูสุ
อ่า
เขาบอกว่าเป็นชีสเค้กที่แบบเนื้อนุ่มละเอียดอร่อยหอมส้มยูสุอยู่ในนั้นและนอกจากนั้นนะยังมี
เออ
texture ของผิวส้มยูสุอยู่ในนั้นด้วยเวลาเราเคี้ยวเราก็จะกรึบกรึบกรึบของเปลือกส้มด้วย
มันมีก็มีความหวานอมเปรี้ยวนะฝั่งชั้นของนี้ก็จะเป็นยูสุแจมอ่า
อ่า ครับผมก็มีแยมยูสุใช่ไหม
ค่ะ
ทาขนมปังต่างๆได้อันนี้ก็จะมี
ได้
puree นะฮะก็เป็นแบบเหมือนเป็นหัวเชื้อของยูสุนั่นเองแล้วก็เป็นซีรัปนะครับน้ำเชื่อมกลิ่นยูสุนั่นเองเราจะไปใส่กับอะไรก็ได้แพนเค้กหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีกลิ่นของส้มยูสุหอมตลบอบอวนขึ้นมา
ค่ะแล้วฝั่งนู้นล่ะคะ ว้าว อ่าก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายนะ
ครับผมอืม
โดยเฉพาะเรื่องของขนมเครื่องดื่ม
ครับ
อ่ะแต่ทีนี้ฉันว่ามาถึงแล้วเนี่ยนะ อยากกระนั้นกระนี้เลย
เธอจะให้ฉันชิมเลยใช่ไหม
เราควรจะต้องชิมกัน
ใช่เห็นแล้วก็วิทย์อยู่แล้วว่าอยากจะชิมนะเป็นสิ่งแรก
อ่านะ เราควรจะต้องมีการชิมกัน โอ้ยเธอสไลด์ลงไปนุ่ม
ครับ เออนุ่มเขาบอกว่าเนื้อนุ่มเนียนละเอียดขาว
สไลด์ลงไป นุ่ม อ่ะขออนุญาตนะคะ
อ่า กินเลยใช่ไหม
อ่าถูกนะคะ
จะเป็นของใหม่
อ่าอ่ะมาเรามาชิมกัน
ชิมเลยเหรอ ครับ
เราควรจะชิมกันสักนิดนึงนะคะอ่ะนี่
อ่ะ
อู้อ่ะเธอชิมเลย
ชิมก่อนนะ
อืม
อุ้ยแต่ละเธอเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมมันเนื้อของชีสเค้กเนี่ยนุ่มละเอียดเป็นแบบน่าทานมากๆ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อืม
ดีไหมดีไหมดีไหมดีมากๆใช่ไหม
มาก
อืม
ไม่หวานเท่าไหร่เลยมีความหวานน้อยแต่ว่าจะมีกลิ่นของส้มยูสุเนี่ยตลบอบอวนขึ้นมานะหอมแบบสดชื่นมากๆแล้วมีเนื้อผิวอย่างที่บอกว่ามันมีเนื้อผิวส้มอยู่ในนั้น
อืม อืม หอมเป็นลม มีซ้ำ
ถูกต้องอันนี้แน่นอน ของอย่างนี้ส่งมาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องทาน
อื ม ละเลียดละลุนละมุนละมุนไปหมดเลย
อื
ดีมากๆฉันว่านะ
มนม โอ้แยมเข้าไปอีกเหรอ
ใส่แยมเข้าไปอีกสักนิดนึง
อ่ะ แต่จะบอกว่าของเดี๋ยวนี้นะตอนที่เราปีที่แล้วใช่ไหมที่เราแบบถ่ายกันครั้งแรกเนี่ยผลิตภัณฑ์เขายังมีแบบน้อยๆอยู่แล้วก็ยังมีขายอยู่ในเดี๋ยวนี้เพิ่มแบบเยอะมากๆแค่แบบเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเองอะ
อ่านี่มาเพิ่มมาหลากหลายมาก
หลายอย่างมาก
อืม
ๆอืม
เปรี้ยว
อืม
อร่อย นี่อันนี้นะปิ้งขนมปังกรอบๆนะทานะ
อร่อยมากๆ อืม ค่ะดีมาก
ดีมากจะเป็นอาหารเช้าก็ได้จะเป็นอาหารค่ำอะไรก็ได้จะเป็นขนมหวานก็ได้
ครับ อืม
ดีมากๆเลยแล้วฉันเชื่อว่าสองอันนี้นี่น่าจะเอาไปแบบ adapt ทำอะไรได้หลายอย่างมาก
ถูกต้อง
ไม่ได้พัฒนาแค่ขนม
อ่า
หัวเชื้อแจมต่างๆนี่พัฒนาไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าคนรุ่นฉันและเธอเหมาะมาก
<laughs> เธออย่ามารวมใส่ฉันสิ อ่ะ
ๆคอลลาเจน
คอลลาเจนยูสุ
รุ่นนี้
ต้องกินคอลลาเจนเท่านั้น
ต้องการคอลลาเจนมากๆนะคะแล้วก็เป็นคอลลาเจนที่แบบมีกลิ่นยูสุ
ฮะ อืม
คอลลาเจนก็มีนะคะ
อ่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เมื่อโควิด
โควิดมาก็ขาดไม่ได้เลยเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็ต้องมีแอลกอฮอล์สเปรย์ไว้ฉีดมือฉีดพ่นสิ่งของต่างๆนะฮะมีกลิ่นยูสุด้วยนี่เห็นไหมเขาพัฒนามาเป็น
อ่า
hand sanitizer spray นะครับกลิ่นยูสุนั่นเอง
ค่ะ อ่าเป็นแอลกอฮอล์ในระดับ
อืม
food grade
ไม่อันตรายไม่แต่บอกว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้นะเพราะมันเป็นแอลกอฮอล์
นี่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยกลิ่นเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมสดชื่นไม่ได้กลิ่นแค่แอลกอฮอล์ปะทะจมูกอย่างเดียวเราจะได้กลิ่นยูสุด้วย อื
หอมสดชื่นมากระดับ
ม
food grade ก็แปลว่าสมมุติว่าเราฉีดพ่นมือเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราอยากจะไปทำอาหารหยิบจับอาหารเข้าปากอะไรเนี่ย
ครับ ได้
ไม่อันตรายนะคะไซส์ขวดก็กำลังพอดีพกได้อ่ะพกได้พกได้ทุกที่อ่ะพกสะดวกมันต้องพกสะดวกจริงๆเดี๋ยวนี้เพราะว่าเอาบางทีสมมติเดินสมมติเธออยากจะจับประตูอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะคนอื่นจับมาแล้วเอ๊ะทำยังไง
ครับผม อืม อ่ะ พกได้อ่ะ ครับ อ่ะ อ่ะ ฉันฉีดทุกครั้ง
ฉันฉีดเลยปาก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 อ่ะสบายใจ
อ่ะปับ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  อ่ะแล้วจับ ถูกต้อง แล้วก็เปิด
อ่ะจับเสร็จเปิดประตูเสร็จปิดประตูเสร็จทำยังไงต่อฉีดมืออีกที
ฉีดมือ ถูกต้องนี่คือสิ่งที่เราต้องทำในชีวิตประจำวันคุณผู้ชม
อ่ะแล้วก็พกไว้ ใกล้ๆมือให้มันสะดวกอืมนี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อโควิดกลับมาอีกครั้งกะ
อ่ะ ครับ อย่าตกต้องสูงกว่าเดิมอีกคุณผู้ชม
อย่าตก ยกขึ้นนะคะอ่ะเธอใช้ทุกวันนี้เธอมีวิธีดูแลตัวเองยังไงกันบ้าง
ครับ การป้องกันน่ะเหรอ
ใช่
ก็คือออกไปข้างนอกคือต้องมีตอนนี้มีหน้ากากรวมไปถึงสเปรย์แอลกอฮอล์เราก็ต้องมี
นะคะ อืม
ฉีดทุกอย่างเรื่องรองเท้าก็สำคัญนะคุณผู้ชมเวลาคุณเหยียบไปตามพื้นที่ต่างๆเราไม่รู้หรอกว่ามันมีเชื้อโรคอะไรบ้างก่อนขึ้นรถฉีดพื้นรองเท้าซะแล้วขึ้นรถก็จะสบายเพราะว่าเวลาที่เราถ้าเราไม่ฉีดนะเราขึ้นมาบนรถเนี่ย
ค่ะ อ่า
เชื้อโรคมันก็จะอยู่ในรถนั่นแหละ
อืมของดิฉันแน่นอนดิฉันก็จะจดจดเป็นไดอารี่เลยว่าวันนี้เราไปไหนมาบ้างช่วงไหนเวลาไหนอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดมีใครเป็นโควิดขึ้นมานะแล้วเขาก็บอกไทม์ไลน์เรามาเราจะได้รู้ว่าเราไปในจุดเดียวกับเขาหรือเปล่าแล้วเราก็จะได้กักตัวเองเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับชีวิตของคนอื่นแล้วก็เช็คตัวเองด้วยนะคะอ่าหน้ากากการล้างมืออ่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำเป็นกิจวัตรแล้วนะคะรวมไปถึงการเข้าบ้านทุกครั้งถอดรองเท้านอกบ้าน
ครับ อ่า ครับ อื ม ครับผม ครับผม ถูกด้วย ถูกต้อง ครับ ครับ อืม ครับ
เข้าห้องน้ำอาบน้ำก่อนส่งเสื้อผ้าเข้าคลีนทำความสะอาดนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำอาหารไลน์มงไลน์แมนที่มาส่งทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ครับ ครับ ถูกต้อง รักมาเอาสเปรย์ฉีดหูหิ้วสักหน่อยนึง
อ่า
ข้างใต้ถุงหน่อย
ค่ะ
ก่อนเข้าบ้านก็จะสร้างความปลอดภัยให้เราได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ
ครับ
อ่ะทำให้ครบแล้วกันเป็นกิจวัตรประจำวันแต่อย่าทำซะจนรู้สึกว่าประสาทเสีย
อันนี้ฉันเลยประสาท
<laughs> นะคะคนนี้นะคะออกจากบ้านมาทำรายการแล้วก็กลับบ้านทำแค่นี้ค่ะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วเดจาวูยังไม่ครบแต่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจจริงๆที่อยากจะเดจาวูนำกลับมาฝากคุณผู้ชมกันรวมถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจประทับใจแล้วก็ยังมีการ
ครับ อ่ะ ครับ ฮะ ครับ
develop พัฒนาต่อมาด้วย
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ไฟฝุ่นนะครับ รวมไปถึงเทอราเรียมการจัดสวนในขวดนะครับ และก็ Yuzu House by Honey Moni ด้วย ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลย
อ่านะคะวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
ครับผม ครับหมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงแบบนี้ทางช่อง True Smart เอส เอ็ม อี แต่ก่อนจากกันนะฮะ ฝากแฟนเพจรายการด้านล่างด้วยครับ
นี่
รวมไปถึง ไอ จี ของรายการครับ Smart Guide ที วี
ค่ะ
และของผมนะครับ คุณอาคม เค ยู เอ็น เอ เค เอช โอ เอ็ม ครับ
ของดิฉันค่ะ พี เอช ไอ เอ็ม เอ็ม เอส เอช ไอ เอ็น ค่ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ เจ ดับเบิลยู Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน เจ ดับเบิลยู Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ
รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่เบลดิล่าชั้นสามสีลมคอมเพล็กซ์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง ทรี ดี Pet ผลิตจากสมุนไพรไทยดีต่อคนดีต่อสัตว์และดีต่อสิ่งแวดล้อม